Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม FIFA Online สออนไลน์สามนะครับผมก็วันนี้เราจะมาหวดนักเตะกันนะครับผม Julio Cesar ปี สองพันสิบ นะครับบวกเจ็ด กับบวกห้าขึ้นบวกแปดนะครับผมโอ้ยทำใจไม่ได้วันนี้ไม่เมื่อกี้นะครับผมตีแตกไปประมาณหกตัวแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นบวกเจ็ดอยู่ไง มันตอนนี้มันเป็นบวกเจ็ดก็ตีแตกไปหกตัวจะได้ตีอีกหนึ่งอันนี้เป็นเจ็ดโอเค นะ เอายังเอายัง เอานะ Julio Cesar ปีสองพันสิบ หนึ่งแปดคูณสองสิบหกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวผมปิดจอนะแปด สูตรเดิมสูตรเดิมเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวผมจะจิ้มให้เมาส์หายสิบสาม สิบสี่เมาส์หายแล้วก็ปล่อยเลย สิบห้า สิบหก ปั๊บจิ้มค้างไว้ พอหายไปแล้วชนอีกทีนึงก็ปล่อยเลยฮะ มีชนทีนึงปั๊บไปปิดหน้าจอ เตรียมเปิดหน้าจอ โอ้โหแตกไปแล้วครับโอ้โหโอ้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ